นับทีเลย นับยิงเลยนะแต่นับยิงเลย
474กรุงเทพครับ AE 101ครับ AE 101ถอดปั๊มน้ำครับ โอ้โห3 ชั่วโมงแล้วไม่ได้
ครับ
โอ้พี่พอจะเปลี่ยนเนี่ยดูเลยทำบาปนะเห็นไหม โอ้
ควรแก่เวลา
โอ้อย่าว่าแต่สมควรเลยครับโอ้โหมันไม่ใช่ปั๊มน้ำแล้วครับ เนี่ยข้างในอ่ะฟันหายหมดเลยนู่นน่ะเนี่ยมีที่ไหน โอ้ยมันจะปั๊มน้ำได้ไงบีดูดิ
ครับ
ข้างในมีฟันแล้วเน่ะ
อ๋อ อันนี้คือว่า
ฟันหายหมดมึงไม่ต้องคือว่าหรอก
โอ้
เน่ะเนี่ยฟันหายหมดเลยนะ
นี่กินฟันมาแล้วไม่เคยแปรงฟัน
โอ้มันไม่เคยแปรงฟันแล้วนู่นนะ ใส่ตัวเก่าไหมตัวเก่ากลับคืนนะ ฮะ
ใส่ทำไม
อันนี้มีโอริงไหมตรงเนี้ยตรงมือเนี่ย เนี่ยตรงนี้มีโอริงไหมเนี่ยนั่นมีไหม
ไม่มี เนี่ย ไม่มี
ของใหม่มีมาไหม วางโอริงหายนะ โอ้ยปั๊มน้ำเนี่ยที่ผมบอกอ่ะ
ทุบหมดแล้วนะ
คือคุณไม่ต้องไปคิดอะไรอ่ะเปลี่ยนทิ้งเลย
เพราะว่า ทุบหมดแล้วกล้าใส่บ่
เหมือนหม้อน้ำเลยเห็นไหม โอ้สภาพดูไม่ได้เลยครับ
กล้าใส่บ่ทุบหมดแล้ว
โอ้โหเนี่ย หักหมดเลยนะใจเย็นๆ เอาวางข้างนอกเดี๋ยวโดนสีรถเขาวางลงข้างล่างไป ถอดท่อน้ำมัน เห็นไหม โอ
แข็งโป๊ะ
้ ช่างเพิ่งออกมาใหม่ๆครับ
ทุบหมดแล้ว
น่ากลัวมากครับ
ทำไมจากไหนครับ
ไม่รู้มาจากไหนสักยันต์เต็มๆนี่น่ากลัว
อ๋อ
เฟิบอยู่
ปลาครับ มีโอเมก้าครับ
ไปครับ
บำรุงประสาทและสมอง
วันนี้ไม่ใส่ชุดโตโยต้าวันนี้
อายครับอายยังไม่ได้ซักครับ
ฮะ ชุดโตโยต้าไปใส่มาวันนี้
ไม่ได้ซัก
มีอะไรชุดมีโตโยต้าชุดหนึ่งห่วงอย่างไร
ไม่ทำไมออกแล้ว
ได้ไหม อย่าให้ต้องถึงมือผมนะ เอาคัตเตอร์ตัดได้ไหมสายท่อน้ำอ่ะ ไม่เอาคัตเตอร์ผ่าเลย
คัตเตอร์ผ่าเลยมันก็ได้
ฮะ ไม่เอาคัตเตอร์ผมมาผ่าไปไม่ต้องไปคอยหรอก ไป ไหนคัตเตอร์ผมอยู่นั่นน่ะอยู่ตรงนั้นน่ะ อยู่ตรงไอ้อ่างน้ำมันเครื่องตรงเครื่องตั้งศูนย์อ่ะ โอ้ลืมเสียบไฟฮะ
ผ่าเรียบร้อยแล้วจ้ะ ผ่าเรียบร้อยแล้ว
ผ่าเรียบร้อยแล้วบอกโอ้เร็วกว่าเราอีก บอกช้าไป เดี๋ยวเสียบไฟก่อน อูนี้มีหลอดไฟอยู่3หลอดแค่นี้ มีหลอดไฟครับ ครับ ไฟก่อนครับโอ้วันนี้ค่ำหน่อยครับ หลอดไฟหลอดไฟ วางหรือยัง โอเควางแล้ว เปลี่ยนปั๊มน้ำครับ AE100 ครับอ๋อ ทำแล้วกับข้าวไม่ได้ขายวันนี้วันเสาร์ครับ
ตรงนี้ตัวตั้งสายพานตัวมัดลอกตัวตั้งตัวดันให้มันตึงเนาะ
สปริง น้ำกินกันจะขาดจ้ะ
เนี่ยสปริงมันสนิมกินขาดมันจะขาดตอนไหนไม่รู้
เอาตัวเด็กผิดให้ไป อย่าไปยุ่งเขาให้เปลี่ยนปั๊มน้ำเปลี่ยนปั๊มน้ำ
ไม่รู้แต่ว่ามันจะ
ไม่เป็นไร
แบบที่ไปมันจะขาดไหม
ถ้าขาดเราได้งานทำมาหลัง เป็นช่างไม่ฉลาดเลย
ขาดมันพังเลยเหรอเครื่องพัง
เป็นช่างไม่ฉลาดเลย เราต้องทำตามที่ลูกค้าสั่ง
ไหน
ลูกค้าสั่งยังไงก็ทำอย่างนั้นไหนตัวไหนมันจะขาด
สปริง
ไม่ขาดหรอกโอ้พี่เรได้ว่าอะไร
ตัวนั้น สนิมกินเรมาก
โอ้โหดิ
เดี๋ยวเขาถ่ายรูปกัน
ครับ
ถ่ายไปนู่น ผมว่าคอยเสร็จพรุ่งนี้ดีกว่าไหมแล้วแต่นะ
พรุ่งนี้ดีกว่าครับ
ท่าน
เอา
ผมว่า
ผม
มันชัวร์ๆพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาดูด้วยกันเนี่ยพรุ่งนี้เนาะ
เพื่อความปลอดภัย
เพราะว่าสปริงจะไปแล้ว
เดี๋ยวอย่าทำอะไรเพิ่มก็
น้ำมัน
อันตราย
ทำ จะใส่ไปได้แต่มันไม่จบ
อันตรายมาก อันตรายมาก
อันนี้เปลี่ยนทิ้งด้วยได้ไหม
อะไรนะ
เป็นทิ้งเลย
ไฟฟ้าเราลิ้นอ่ะ
น่าเปลี่ยนแล้วเหรอ
เปลี่ยนเลยเนี่ยไว้ทำไม
ชุดมันนะครับชุดมันทั้งชุดอ่ะ
ว่ารถผมยังยก
เนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาให้จบ ดีกว่าผมว่านะ เนี่ยเอามือแย่ใส่พานดูดิบี ดันดูดิเห็นไหมเนี่ย เนี่ย
สปริงก็
หมุนมาก็จะลงดูดิ
สปริงจะขาดแล้ว
หมุนมา timing ดูดิบี
ไปหมุนทำไมหมุนไปก็มันก็ตรงนั่นแหละ
ถ้าสปริงขาดตกลงไป
ไม่ใช่หมุนจะลงมามันหย่อนเนี่ย
หมุนไปมันก็ตรงแหละคนน่ะ
โอ้น้ำท่อน้ำแตกเอาไปใส่นี่ ดู ใส่ไปงี้ก่อนก็ได้หรือยังไงแล้วแต่นะ
ไม่ตรงนี้แหละ
มันแล้วแต่เจ้าของรถแหละสบาย
เดี๋ยวทำให้เสร็จดีกว่าครับเปลี่ยนไปเพิ่มอีกกี่บาทจะได้ไม่ต้องเสียคะแนนหลายรอบ
ถ้าเจ้าของรีบ ถ้าของรีบก็มันได้
น้ำมันรั่วเหรอ
ไม่เขาพี่เขาไม่รีบไปแล้วเดี๋ยว
มันรั่วตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับมันจนสนิมกินสปริงจนจะขาด นี่สปริงตัวนี้น่ากลัวเห็นไหมถ้า
เข้าไปได้ทำความสะอาดให้มันดีๆดีกว่า ได้จบทีเดียว
สนิมกินหมดไม่ใช่ว่าน้ำลงตัวนี้จะเป็นอย่างนี้นะ
ใช่แหละเอาอย่างนั้นดีกว่า
สนิมกินจนจะขาดถ้าตัวนี้ขาดปุ๊บลงฟันเฟืองทีเดียวเลยขาด
ได้ยิงอันนี้ออกได้ถอดอันนี้ออก ทางอันนี้จบเดี๋ยวขาดมาเดี๋ยวยาวเลยทีนี้
นี่ผมมีตัวนี้มีอะไรเปลี่ยนไหม
มีพรุ่งนี้เยอะ
นี่ครับ
เราไปซื้อเอา
แต่ตอนนี้
ไม่พรุ่งนี้ เยอะเอาเท่าไหร่ สายพานนี่ในอูเหมือนจะมีนะแต่ไม่รู้อยู่ไหนหรอกแต่ไม่รู้อยู่ไหนหรอก
มีในมือจ้ะ
อย่าถามผม ผมเหนื่อย
เป็นพรุ่งนี้ดีกว่าว่ามันข้างในอ่ะ
เก็บของไปเดี๋ยวส่งพี่เขา ขาดมาไม่คุ้มครับเป็น
สนิมกินว่าผมนี่ผมเห็นเป็นอย่างนี้ผมกลัวรถผมเลยพี่จ๋า
เดี๋ยวหาสปริงตัวหนึ่งเปลี่ยน เฮ้ยออปต้าไม่เป็นปัญหา
เนี่ยถ้าถอดปั๊บ
ออปต้าทำดีแล้ว
ก็ ไม่ต้องถอดแล้ว
ท่อน้ำ
ให้มันร่วงก่อน
เปลี่ยนถ้าตัวนี้ขาดปั๊บฝาสูบไปเลยเพราะเบาจนอันก็รู้สึกเลยตึ้ง
หมดหลายหมื่นทีนี้ ไม่หลายหมื่นเนี่ยเปลี่ยนเครื่องครับ ถอดอันมาดู อันนี้มีโอริงด้วยตรงนี้
นี่ครับพี่จ๋า
ไอ้ตรงกลางเนี่ย
นี่
ของมันมีมาไหม
เดี๋ยว
ใส่สโลต้า
มันจะไม่มีมาจ้ะ ไม่มีมาเนาะ
ไหนมีไหมโอริงเนี่ยนี่มีไหม
ไม่มีแต่นั้นมีนะ
ต้องมีโอริงตัวหนึ่งอ่ะเนี่ยตัวนี้
แต่ต้องเพิ่มตรงนี้อ่ะมันไม่ได้
ต้องมีโอริงตัวหนึ่ง
ยัง
ไม่ดูในกล่องอ่ะกล่องปั๊มน้ำมีโอริงไหม ดูดีๆท่อยางมันอ่ะต้องมีโอริงตัวหนึ่ง
ไม่เห็นดีมีแต่กิน
มันมีให้ช่างดูดีแต่นี่มีไหมวางมันตกได้วางลง กับพื้นเออมีเขามีมาให้เออมีอยู่เอ๊ะมีได้ไงวะ วางลงให้ดีวางตก โอเคเก็บไปพวกนี้เดี๋ยว
ครับ
มีใครมารับไหมใครผมไปส่ง
มีคนมารับไหมครับ
ไปส่งนะครับ
เดี๋ยวผมไปส่งให้เดี๋ยวไม่ยากมีรถ หรือขับคันนี้ไปก่อน ขับคันขาวนี่กลับบ้านก่อน
แถวสามแยกตรงมัน
ตรงมัน
มันเดี๋ยว
ใกล้กันอยู่
มันต้องไปบอกผมเนาะ
สามแยกตรงมัน
ในรถมีอะไรสำคัญไหมเอาออกด้วย มีอะไรที่น่าหายเอาออก
ปืนเก็บไว้เด้อเดี๋ยวขโมยเอานะ
โอ้ปืนนี่มีดูนี่เขาเลิกใช้ปืนแล้ว